สวัสดีครับผมทรงโปรดนะครับวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการดูครับว่าเราจะดูยังไงว่าเราซื้อรถที่ถูกที่สุดแบบไหนนะครับคือจะเป็นสอนการเปรียบเทียบราคาเนอะในกรณีที่แบบเราดูรถหลายๆรุ่นนะครับรุ่นยี่ห้อ A B C D อะไรประมาณนี้นะแต่อันนี้เนี่ยจะใช้ในกรณีที่เปรียบเทียบเรื่องราคาเท่านั้นนะครับถ้าเกิดว่าใครที่ไม่สนใจสเปครถนะครับไม่ได้สนใจออปชั่นรถอะไรมากมายนะครับสนใจแค่ราคาอย่างเดียวเพราะว่าฉันมีงบน้อยฉันมีงบจำกัดนะสามารถที่จะเอาวิธีนี้เนี่ยไปคำนวณได้นะครับผมจะยกตัวอย่างสมมุติขึ้นมาเป็นรถสามรุ่นแล้วกันนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเริ่มเลยแล้วกันนะอ่าฝั่งนี้เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างเป็นรถนิสสันแล้วกันนะครับนิสสัน King Cab E เนี่ยมันจะราคา หกแสนหกหมื่นเจ็ดพัน นะครับ ส่วนอันนี้ผมสมมุติขึ้นมานะครับเป็นรถยี่ห้อ A นะครับรถยี่ห้อ A ราคา หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับอ่าแล้วก็ ยี่ห้อ B นะครับราคาถูกสุดเลยห้าเก้าเก้านะครับโอ้ราคาไม่ถึง หกแสน นะอันนี้เป็นรุ่นสมมุตินะสมมุตินะถ้าดูแบบนี้เบื้องต้นดูแบบผิวเผินนะครับไอตัวค่าย B เนี่ยจะน่าสนใจมากนะเพราะว่าราคาตั้งเนี่ยมันถูกกว่าชาวบ้านชาวช่องเขาเลยนะ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะแต่คราวนี้ครับในกรณีที่เราซื้อรถเนี่ยมันจะมีหลายปัจจัยเนอะเช่นพวกโปรโมชั่นแคมเปญต่างๆนานานะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องส่วนลดเนอะเรื่องดอกเบี้ยอะไรพวกนี้นะครับเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับว่าถ้ามีการแบบหักลบกลบหนี้กันแล้วนะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยคิดในบรรทัดสุดท้ายแล้วราคารถที่มันถูกที่สุดแท้จริงแล้วเนี่ยมันจะเป็นของรถรุ่นไหนนะในสามรุ่นนี้นะบังเอิญว่าตัว นิสสัน King Cab E เนี่ยเขามีโปรโมชั่นแคมเปญนะครับเขาทำส่วนลดเนะจากราคา หกแสนหกหมื่นเจ็ดพัน นี่ครับเขาลดลงมาเนี่ยครับทำให้เหลือราคาแค่ห้าเก้าเก้านะครับส่วนลด หกหมื่นแปดพัน นะครับ ทำให้ราคาสุทธิเหลือ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับ ถ้า ผมเขียนเล็กไปไหม <laughs> เราจะลองคำนวณที่เรทดาว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ถ้าดาว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับยอดดาวก็คือ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อย นะครับ ยอดดาวที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อย นะครับ ยอดจัด สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพันสองร้อย นะครับซึ่งยอดจัดก็คือยอดกู้ไฟแนนซ์นั่นเองนะส่วนผ่อนเอาเป็นผ่อนแบบสบายๆนะผ่อนสัก หกปีนะครับ ผ่อนสักหกปีส่วนดอกเบี้ยเนี่ยจะคิดเป็นเรทแบบอ่า basic ทั่วไปนะครับถ้าเป็นกระบะเอาคิดเป็น สามจุดหนึ่งห้า เออตกแล้วจะเฉลี่ยหกปีนะครับผ่อน เจ็ดพันเก้าร้อยสิบสี่ บาทต่อเดือนนะครับ ติดค้างไว้ที่ตรงนี้ก่อนนะครับอ่านกันรู้เรื่องไหมเนี่ยนะนี่ผมต้องอยู่ฝั่งนี้ดิอ่ะอ่านกันรู้เรื่องไหมถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่ามันอ่านลำบากหรือเขียนตัวเล็กเกินไปต้องขอโทษด้วยนะครับพอดีผมเป็นประเภทลายมือหมอนะครับเคยเรียนหมอที่ฝรั่งเศส อาจจะอ่านลำบากนิดหนึ่งนะเราเล่นเราเล่นเดี๋ยวขยายให้มาลองดูไปทีละ step นะส่วนนี้นะครับจะเป็นรถค่ายที่สองนะครับราคา หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับราคาตั้งเนี่ยจะสูงกว่ารุ่นนี้นิดนึงนะโดยรถค่ายนี้มีแคมเปญมีส่วนลดให้เหมือนกันนะครับแต่ว่าเขาลดให้ ห้าหมื่น นะครับอ่า ลดให้ ห้าหมื่น นะครับทำให้ราคาสุทธิก็จะเหลือแค่ หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน นั่นเองนะครับแล้วก็เราคำนวณที่ rate ดาวน์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับยึดที่ rate ดาวน์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกรุ่นเลย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันแปดร้อย นะครับส่วนยอดจัด ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อย อ่ะเรามาดูครับยอดผ่อนจะเท่าไหร่เอ่ยบังเอิญว่าไอ้รถค่ายนี้กับรถค่ายนี้เป็นคู่แข่งกันนะครับไอ้ค่ายนี้ราคามันสูงกว่าส่วนลดก็น้อยกว่านะครับแต่เขาบอกว่าค่ายนี้เนี่ยผมทำดอกเบี้ยพิเศษให้นะถึงผมจะลดได้แค่ ห้าหมื่น แต่ว่าผมมีดอกเบี้ยแค่ หนึ่งจุดห้าเก้า เองดอกเบี้ยนี่คือถูกกว่าครึ่งๆเลยนะครับอ่าลองดูครับว่าดอกเบี้ย หนึ่งจุดห้าเก้า จะผ่อนเท่าไหร่นะดอกเบี้ย หนึ่งจุดห้าเก้า จะตกแล้วผ่อนอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อย นั่นเองครับหกปีก็คือเจ็ดสิบสองงวดนะครับอ่ะ stop ที่ตรงนี้ไว้ก่อนนะครับ ดูแล้วเนี่ยจะไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่นะวันนี้ เจ็ดพันเก้าร้อย ถ้วนนะอันนี้ เจ็ดพันเก้าร้อยสิบสี่ บาทเงินดาวก็ต่างกันนิดเดียวนะครับผมลองมาดูค่ายนี้บ้างครับราคาถูกสุดเลยแต่คือค่ายนี้เนี่ยเขาบอกว่าเอ้ยพอดีผมเนี่ยเพิ่งเปิดตัวรถใหม่เลยแล้วก็แบบว่าเป็นรถที่ถูกมากราคาตั้งนี่คือถูกกว่าชาวบ้านชาวช่องเขาเลยราคาถูกมากราคาไม่ถึงหกแสนนะทำให้พอเขาตั้งราคานี้เนี่ยมันเป็นราคาแบบถูกมากๆนะครับทำให้เขาเนี่ยไม่มีพวกโปรโมชั่นนะส่วนลดก็ไม่มีดอกเบี้ยพิเศษอะไรก็ไม่มีนะดอกเบี้ยก็เป็นแบบคิด rate ปกติอะไรไปเลยนะเพราะฉะนั้นครับยึดที่ราคานี้ไปเลยนะครับ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ราวที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อย ยอดจัดก็คือยอดที่เรากู้ไฟแนนซ์นั่นเองนะครับ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพันสองร้อย นะครับคราวนี้ครับอ่ะมันไม่มีแคมเปญอะไรเลยนะครับดอกเบี้ยของเขาเนี่ยเขาบอกว่าดอกเบี้ย สามจุดเก้าเก้า ผ่อนหกปี แปดพันสองร้อยสี่สิบเก้า บาทนะครับผมอ่ะอันนี้ก็จะเป็นแคมเปญของรถรุ่น B ยี่ห้อ B อันนี้นะใช้นามสมมุตินะครับหวังว่าจะไม่ได้พาดพิงใครนะ มันสมมุติมาเนี่ยรุ่น A รุ่น B นะเออแต่อันนี้เนี่ยจะเป็นนิสสัน King Cab E เนอะที่ผมมีแคมเปญที่ผมขายอยู่นะคราวนี้จะเห็นว่ามันตัวเลขเนี่ยมันไม่ได้ต่างกันมากนะอันนี้ก็ดาวยี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็ตก หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น นะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งแสนสองหมื่น อันนี้ดาวยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ผ่อนก็ไม่ต่างกันนิดเดียวว่าหลักร้อยเนี่ย เจ็ดพันเก้าสิบสี่ บาท เจ็ดพันเก้าร้อยถ้วน แปดพันสองร้อย นะครับคือต่างกันนิดเดียวหลักร้อยนะครับและเราจะรู้ได้ไงว่าบรรทัดสุดท้ายแล้วเนี่ยครับรถรุ่นไหนที่มันถูกที่สุดในกรณีที่เราแบบจะซื้อแบบเน้นราคาอย่างเดียวเลยไม่สนสเปคออปชั่นไม่สนยี่ห้อรถค่ายรถไม่สนรถตลาดรถไม่ตลาดใดๆทั้งสิ้นนะเอาราคาเป็นหลักเลยนะเพราะว่าในกระเป๋านี่คือแบบมีงบจำกัดจริงๆผ่อนรถคันเดียวนี่ต้องหารกับคนทางบ้านพ่อแม่ลูกช่วยกันผ่อนรถคันเดียวนะเรามีงบจำกัดจริงๆนะครับวิธีคิดนะครับมาดูแบบนี้เลย อ่ะลองคิดแบบนี้ก่อนนะครับวิธีคิดเอาเงินดาวมาตั้งนะครับ เงินดาวของเรานะครับถ้าเป็นรถนิสสันนะครับ หนึ่งแสน หนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อย นะครับ เราจะต้องเอามาบวกกับผลลัพธ์ของ เจ็ดพันเก้าร้อยสิบสี่ เนี่ยแหละครับ คูณ เจ็ดสิบสอง ผลลัพธ์ของการบวกกันนี้ถึงจะได้ราคาที่แท้จริงของรถคันนี้นะครับ ไล่ไล่ทีละอย่างนะครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อย มาจากไหนนะครับอ่ะ ใส่หนึ่งกลมๆไว้ มันมาจากเงินดาวตรงนี้นะครับ มาจากเงินดาวตรงนี้นะครับ เจ็ดพันเก้าร้อยสี่ มาจากไหน มาจากตรงนี้นะครับ ยอดที่เราต้องผ่อนนะครับ ยอดที่เราต้องผ่อนนะครับ ส่วน เจ็ดสิบสอง มาจากไหน เจ็ดสิบสอง คือจำนวนเดือนนะครับ เป็นเดือนที่เราต้องผ่อนนั่นเอง เราผ่อน หก ปีนะครับ หก ปีก็คือ เจ็ดสิบสอง เดือนนะครับ งงไหม ใส่อะไรไม่รู้เยอะแยะเต็มหมดแล้วเนี่ยนะ อ่ะโอเคนะครับผม หวังว่าจะไม่งงนะครับว่าตัวเลขพวกนี้มาจากไหนนะ เราก็จะทำการเอาค่างวด เจ็ดพันเก้าร้อยสิบสี่ ครับ คูณ เจ็ดสิบสอง เดือนนะครับ คูณมาแล้วเราได้ยอดนี้ครับ ห้า หก เก้า แปด ศูนย์ แปด นะครับ อันนี้จะเป็นยอดที่เราผ่อนทั้งหมด หก ปีนะครับ ได้ยอดนี้แล้วเอามาบวกกับเงินดาวครับ หนึ่งหนึ่งเก้า แปดร้อย สุทธิครับ ราคารถคันนี้ที่เราผ่อนทั้งหมดนะครับ หักลบกบหนี้รวมแคมเปญรวมส่วนลดรวมดอกเบี้ยอะไรทั้งหมดแล้วนะครับ เราจ่ายเงินกับรถคันนี้ไปทั้งหมด หกแสนแปดหมื่นเก้าพันหกร้อย กับอีก แปด บาทนะครับ อันนี้คือบรรทัดสุดท้ายของรถคันนี้นะ เรามาดูฝั่งนี้บ้างครับ ผมไปเร็วๆนะ เพราะว่าผมอธิบายฝั่งนี้ละเอียดแล้วนะ ฝั่งนี้ครับ เราเอาเงินดาวตั้งก่อนเลย หนึ่งสองเก้า แปดร้อย เงินผ่อนครับ เจ็ดพันเก้าร้อย นะครับ คูณ เจ็ดสิบสอง เดือนนะครับ อันนี้ได้เท่าไหร่เอ่ย เจ็ดเก้าร้อย คูณ เจ็ดสิบสอง ได้ ห้าหก แปด แปดร้อย นะครับ เอา ห้าหกแปด แปดร้อย บวกกับเงินดาว หนึ่งสองเก้า แปดร้อย สุทธิแล้ว ที่เราจะต้องใช้จ่ายกับการซื้อรถคันนี้รุ่นนี้นะครับ นั่นก็คือ หกแสนเก้าหมื่นแปดพันหกร้อย นะครับ ต่อมาก็มาที่รุ่นที่สามนะครับ มาที่รุ่นที่สามนะครับ เอาเงินดาวตั้งเลยนะครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อย นะครับ แปดพันสองร้อยสี่สิบเก้า นะครับ คูณ เจ็ดสิบสอง เดือนนั่นเองนะครับ อ่า โห นี่สอนเป็นเด็กป ห้าเลยนะ ตีเส้นให้ด้วยนะ อ่ะ มาคูณ แปดสองสี่เก้า คูณ เจ็ดสิบสอง ปึ๊บ นะครับ ยอดตรงนี้จะได้ ห้า เก้า สาม เก้าสองแปด นะครับนี่คือยอดผ่อนทั้งหมดเอามาบวกกับยอดเงินดาว หนึ่งหนึ่งเก้า แปดร้อย ได้เจ็ดหนึ่ง สาม เจ็ดสองแปด นี่คือค่าใช้จ่ายเราทั้งดาวทั้งผ่อนเบ็ดเสร็จแล้วบรรทัดสุดท้ายอยู่ที่ยอดนี้นะครับในการผ่อนรถรุ่นนี้นั่นเองนะฮะโอเคครับคราวนี้เราก็จะได้บรรทัดสุดท้ายทั้งหมดแล้วนะสำหรับรถทั้งสามรุ่นนี้นะครับรุ่นเท่ากับว่ารุ่นถูกสุดเนี่ยมันจะเป็นรุ่นนี้นะครับ รุ่นนี้ถูกสุดเนอะรุ่นนี้ก็แพงขึ้นมานิดนึงนะครับส่วนรุ่นนี้แพงสุดเลยนะครับเพราะว่าเป็นรถเปิดตัวใหม่แล้วก็ไม่มีแคมเปญอะไรให้เราเลยนะครับถ้าเกิดว่าเราซีเรียสเรื่องเงินแบบทุกบาททุกสตางค์จริงๆหูจะซื้อของที่ถูกที่สุดแบบแพงขึ้นมาจากที่ฉันคิดไว้บาทเดียวหรือเปรียบเทียบกันมาแล้วแบบแพงกว่ากันบาทสองบาทฉันแบบไม่ได้จริงยอมรับไม่ได้จริงฉันซีเรียสมากอะไรอย่างนี้นะเราก็สามารถเลือกรถรุ่นที่ถูกที่สุดได้นะแต่นี่ครับขอย้ำไว้อีกครั้งนึงนะครับว่าจะเป็นกรณีที่เราจะเลือกราคารถเท่านั้นนะครับเลือกรถรุ่นที่ถูกที่สุดดูจากราคาเท่านั้นนะแต่ถ้าเกิดว่าคนที่มองข้ามเรื่องนี้ไปแล้วนะครับการซื้อรถเนี่ยมันก็จะมีแบบหลายปัจจัยนะหลายปัจจัยอื่นๆนะครับอาจจะมีพวกออปชั่นรถมานะครับรุ่นยี่ห้อรถรุ่นรถที่ชอบรูปทรงรถที่ชอบนะครับอันนี้เราเห็นแต่ราคาเราไม่เห็นรูปทรงรถครับเราก็เลยยังไม่รู้ความแตกต่างเข้าไปนะครับ สมมุติว่าในกรณีที่แบบเราซื้อรถจริงๆนะไอ้รถรุ่นนี้เนี่ยอาจจะมีจุดขายที่มันมีจอ ดี วี ดี นะครับมันมีแอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลังนะครับมันมีถุงลมนิรภัยแอร์แบ็กมาให้นะครับอ่านี้เป็นจุดเด่นของรถรุ่นนี้แต่รถรุ่นนี้บอกว่าเอ้พอดีผมไม่มีจอ ดี วี ดี ไม่มีแอร์หลังแต่ว่าเอ้ผมแบบมีเบรก เอ บี เอส นะ มีเบรก เอ บี เอส เบรก อี บี บี เอ้ย เบรก อี บี ดี เออนี่มัวละ เบรก บี เอ อ่ะอันนี้เป็นจุดเด่นของรถรุ่นนี้อะไรไปนะส่วนรถรุ่นนี้บอกว่าเอ้ยเจ้าอื่นเขามี เอ บี เอส อะไรนะผมไม่มีหรอกเจ้าเจ้าอื่นเขามีจอ ดี วี ดี มีแอร์มีถุงลมอะไรผมไม่มีหรอกแต่ว่าเจ้าเนี้ยผมประหยัดน้ำมันมากผมประหยัดน้ำมันที่สุดในบรรดารถที่มีในตลาดตอนนี้เลยผมเนี่ยประหยัดน้ำมันได้ยี่สิบกิโลเมตรต่อลิตรเลยเจ้าอื่นเขากินน้ำมันมากกว่าผมนี่ถ้าชอบผมแบบใช้รถระยะยาวประหยัดน้ำมันต่อเดือนนี่เอาอันนี้เลือกผมดีกว่านะอันนี้เราก็ต้องมาดูกันอีกทีครับว่าเฉลี่ยแล้วเราชอบสเปครถแบบไหนชอบจุดเด่นของรถแบบไหนอะไรอย่างนั้นนะครับ อันนี้จะเป็นวิธีการสอนดูในเรื่องของการเปรียบเทียบเรื่องราคาเฉยๆเท่านั้นนะครับเน้นเน้นย้ำไว้อีกครั้งหนึ่งนะครับถ้าจะซื้อรถจริงๆก็ไปดูกันเอาเองนะครับว่าเราชอบรถแบบไหนสเปคแบบไหนแล้วเราก็มาเฉลี่ยดูนะครับว่ากับราคาที่เราจ่ายแพงขึ้นกับสเปคที่เราได้เราโอเคไหมถ้าโอเคก็เลือกแค่นั้นเองครับเราก็เลือกไอ้สิ่งที่เราชอบมากที่สุดก็แค่นั้นเองนะครับแต่ละรถรถแต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อมันก็แบบมีจุดเด่นที่แตกต่างอะไรกันไปอยู่แล้วนะครับก่อนจากกันไปนะครับวิธีนี้เป็นวิธีคิดที่จริงๆแล้วเซลล์เซลล์เขาไม่ค่อยอยากจะบอกลูกค้าหรอกนะเพราะว่าพอบอกลูกค้าปุ๊บอย่างเงี้ยลูกค้านี่คือเปรียบเทียบราคากันทุกบาททุกสตางค์นี่คือเซลล์ขายลำบากแน่นะ <laughs> ผมลงคลิปนี้ไปแล้วไม่รู้ว่าจะโดนเซลล์จากทั่วทุกสาทิศทุกมุมในประเทศไทยนี่ทัวร์ลงหรือเปล่านะเพราะฉะนั้นครับสำหรับใครที่ดูคลิปนี้แล้วครับถ้าคิดว่ามันเป็นประโยชน์นะครับก็กดแชร์แบ่งปันไปให้คนอื่นเนอะที่กำลังสนใจรถหรือว่าศึกษาเรื่องรถให้เขาดูจะได้เป็นประโยชน์เนอะส่วนใครถ้าเกิดว่าสนใจรถนิสสันนะครับนิสสันทุกรุ่นนะที่ผมขายอยู่นะกระบะรถเก๋งรถอเนกประสงค์รถไฟฟ้ารถคลิกอะไรพวกนี้นะครับมีขายหมดนะครับผมขายรถนิสสันทุกรุ่นนะก็สามารถติดต่อมาทางไลน์ทางแชทอะไรก็ได้นะครับแล้วแต่สะดวกนะสำหรับวันนี้ครับผมขอขอบคุณทุกคนมากนะครับเดี๋ยวผมจะ stop ภาพไว้นิ่งๆนะครับใครที่ชอบก็กดแคปหน้าจออะไรไว้ดูได้นะครับแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ครั้งหน้าครับผมกับผมทรงโปรดครับสวัสดีครับ